ถ้าคุณอยากจะให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีตื่นเช้ามาเนี่ยคุณต้องทำให้เช้าวันใหม่เป็นเป็นเช้าที่เยี่ยมส่งผลอิทธิพลไปยังชั่วโมงทั้งหมดของวันนั้นคุณเริ่มต้นด้วยการที่คุณพอคุณลืมตาตื่นขึ้นมาปั๊บนะครับลองฝึกดูนะครับลืมตาฝึกลืมตาปั๊บสิ่งแรกที่ปรากฏในจิตใจก็คือฉันอยากจะขอบคุณสิ่งนี้เลือกมานะครับใครอะไรสักอย่างเหตุการณ์อะไรสถานการณ์อะไรถ้าหากว่าคุณทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับในวินาทีเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการครับเริ่มต้นวันใหม่ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับเป็นวันที่คุณจะมีความพร้อมแต่ถ้าคุณตื่นขึ้นมาคุณลองนึกภาพดูนะครับใครก็ได้ตื่นมานะครับแล้วคุณก็บ่นพอคุณบ่นหรือคุณไม่ยอมหยุดเสียใจไม่ยอมหยุดโกรธไม่ยอมหยุดบ่นผลก็คือคุณแทบจะไม่มีทางเลยเพราะเพราะว่าคุณว้าวุ่นใจเกินไปจิตคุณไม่สงบพอเนี่ยคุณก็จะไม่มีสมาธิในการที่จะคิดอ่านอย่างทะลุปลุกโปร่งแล้วก็มีปัญญาคุณก็จะทำงานนะครับได้ก้าวหน้าน้อยลงนะหรือคุณอาจจะไม่มีอารมณ์พอที่คุณจะทำไหวคุณก็เครียดนะรู้สึกแย่